ของไทยขายคนเขมรได้แทบทุกอย่างแม้แต่ไม้กวาด ส่วนของเขมรจะไปขายเมืองไทยไม่ได้สักอย่างแม้แต่น้ำตาลก็ยังติดด่านอ้าวทำไมถึงว่าอย่างนั้น เรื่องนี้นะครับถูกกล่าวถึงในมุมมองของเพื่อนบ้านนะซึ่งผมก็จะสรุปให้นะครับเขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยเข้าไปบุกตลาดครองตลาดเขมรได้แบบสบายใจเฉิมในขณะที่พอเป็นคนกัมพูชาทำไมมันยากจังแต่ว่าพอเป็นของเขมรคนทั่วไปธรรมดาอยากจะไปตีตลาดไทยบ้างมันไม่ใช่แค่คนไทยไม่เปิดรับ บางทีเงื่อนไขการจะเข้าไปขายเข้าไปตีตลาดมันค่อนข้างยากในมุมมองของคนทั่วไป ไทยเนี่ยตีตลาดเขมรด้วยแบรนด์แต่เขมรยังไม่มีแม้แต่กล่อง เรื่องนี้นะครับมีการถูกกล่าวถึงในมุมมองของคนธรรมดาทั่วๆไปในกัมพูชานี่แหละคือเขาก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมพอเป็นของเขมรเนี่ยมันไปที่เมืองไทยไปขายที่เมืองไทยมันยากกว่ามากๆโดยเรื่องนี้ผ่านการถูกเล่าของคนที่เขาทำหมูแผ่นนะครับเขาบอกว่าผมทำหมูแผ่นแต่ก็อยากให้คนไทยได้ลองบ้างผมรู้นะว่าคนไทยชอบกินหมูแผ่นโอ้โห ไม่ใช่ทุกคนมั้งเนี่ยคือเขาก็มองในมุมของเขานะครับเขาบอกว่าคนไทยชอบกินหมูแผ่นผมรู้ผมเลยอยากจะลองส่งของของผมที่ผมทำอยู่เนี่ยไปขายฝั่งอรัญญประเทศบ้างไม่ต้องไปขายทั่วประเทศอะไรไกลใหญ่โตมากมายเราเอาไปขายทางฝั่งไทยข้ามไปขายอยู่ตามชายแดนนิดๆหน่อยๆในระดับที่พออยู่ได้ ผมนะใส่ถุงซีลสะอาดเรียบร้อย ผมคิดว่าคนไทยน่าจะชอบนะแต่พอไปจริงๆมันไม่ง่ายเลยมันขายไม่ออกตั้งแต่ถุงแล้วมั้งเนี่ย โดยเรื่องที่คนนี้นะครับเขากล่าวถึงเขาบอกว่าเขาเจอกับสิ่งที่เป็นอุปสรรคที่คนกัมพูชาเจอจริงๆเมื่อจะส่งของไปขายไทยแต่พอดูเห็นคนไทยส่งมาขายนี่ทำไมมันง่ายจัง เรื่องแรกครับเขากล่าวถึงในมุมที่ว่าด้วยความที่บ้านเขาเนี่ย มันไม่มีใครสอนว่าจะต้องส่งออกไปไทยยังไง ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องมีใบอะไรต้องไปขออะไรที่ไหนอย่างไรใครอนุญาตใครตรวจคุณภาพให้ เรื่องนี้ผมพูดถึงบ้านของผมเองนี่แหละที่ไม่มีใครสอนเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้กัมพูชาขาดระบบส่งเสริมผู้ประกอบการ แต่พอเห็นผู้คนทางฝั่งไทยนะรู้สึกว่าเขามีการสนับสนุนกันอย่างชัดเจนมากกว่าจะไปตีตลาดกัมพูชาแทบจะมีคู่มือแนะนำกันอยู่แล้วว่าคุณจะต้องไปทำอะไรยังไงส่งไปยังไง แต่ว่ากัมพูชาน่ะขาดระบบนี้อย่างชัดเจนเราไม่มีแม้กระทั่งคู่มือไม่มีหน่วยงานกลางที่จะจับมือพาเราไปตลาดต่างประเทศแบบไทย ที่ผมเห็นในไทยนะมีทั้งโอโอโอทงโอท็อปอะไรต่างๆ export คนธรรมดาในกัมพูชานี่เรียกว่าพึ่งใครไม่ได้ต้องอาศัยแรงตัวเอง และเรื่องนึงนะครับที่ถูกกล่าวถึงเขาบอกว่าก็คือประเด็นที่คนไทยไม่เชื่อของของเราเขาใช้คำนี้นะครับว่าเขามองว่าคนไทยน่ะไม่เชื่อของของเขามันเป็นความรู้สึกที่เจ็บลึกมากเลย ผมฝากไปถึงพ่อค้าคนไทยที่รู้จักเอาลองไปขายดูเขาก็รับนะเขารับเฉยๆแต่เขาก็บอกว่าลูกค้าน่ะไม่กล้าซื้อไม่ใช่แค่บางคนละส่วนมากเลยเพราะบอกว่ามันมาจากกัมพูชา ผมก็สงสัยว่ามาจากกัมพูชาเขาก็ไม่ซื้อแล้วเหรอเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก เรื่องนี้นะครับก็เลยทำให้เห็นนะเขาก็บอกว่าคนไทยจำนวนมากเนี่ยเหมือนจะมีอคติฝังลึกอยู่นะว่าของเขมรอาจจะไม่สะอาดไม่ปลอดภัยไม่น่าเชื่อถือยิ่งถ้าเป็นอาหารการกิน ต่อให้ทำออกมาดีขนาดไหนแบรนด์ชื่อเสียงยังไม่มีน้ำหนักพอที่จะสู้ของไทยได้เลย และที่สำคัญคือมันไม่มีช่องทางโฆษณาโปรโมทหรือว่าส่งเสริมจากฝั่งไทยเลย อ้าวผมดูเรื่องราวที่เขาพูดถึงที่เขากล่าวถึงเนี่ยผมก็สงสัยนะว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำเองหรือเปล่าแบรนด์ของคุณต้องทำเองไม่ใช่ว่าจะต้องรอการสนับสนุนจากคนไทยอย่างเดียวอย่างเช่นถ้าจะให้ขายดิบขายดีในไทยก็ไปทำแพ็กเกจให้มันดีก่อนไหมหรือไม่ก็ทำการตลาดลงทุนโฆษณาให้ผู้คนได้เห็นสิ สิ่งเหล่านี้มันจะรอของฟรีที่มันเกิดขึ้นอัตโนมัติไม่ได้ เรื่องนี้ถือซะว่าเรากำลังดูในมุมมองเขานะละครไทยมาตีตลาดที่บ้านเขาใช่ไหมล่ะโฆษณาอะไรต่างๆมันก็มาด้วยเขาก็เลยมองว่าสิ่งที่สินค้าไทยขายดีเนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นของฟรีที่มันเกิดขึ้นที่แบบว่ามันได้รับความนิยมโดยอัตโนมัติเขาก็เลยจะมาใช้มุมมองเดียวกันนี้ไปใช้กับไทยซึ่งมันก็ไม่ได้ มาจากนั้นนะครับเรื่องที่กล่าวถึงถัดมาผมรู้สึกว่าคนกัมพูชาทำกล้วยฉาบกันเยอะหรือเปล่าเนี่ยคือแม้แต่ในมุมมองนี้นะครับก็กล่าวถึงกล้วยฉาบอีกแล้วจนผมอยากจะไปลองดูแล้วว่ากล้วยฉาบฝั่งบ้านเขามันเป็นยังไงเนี่ยคือแม้แต่ในคลิปก่อนนะผมก็เล่าถึงคนกัมพูชาคนหนึ่งนะที่เขาก็ทำกล้วยฉาบในคลิปนี้ก็มีคนทำกล้วยฉาบอีกแล้ว เรื่องมาจากชาวกัมพูชาคนหนึ่งครับเขาเล่าถึงสถานการณ์จริงที่เจ็บปวดครับเขาบอกว่าผมเคยได้ออเดอร์จากร้านค้าที่ปราจีนบุรีให้ส่งกล้วยฉาบสองร้อยถุงต่อเดือนแต่ผมน่ะไม่มีรถไม่มีคนช่วยแพ็คไม่มีบรรจุภัณฑ์ที่ผ่านอย.เขาก็เลยยกเลิกไปเอง คือเขายกเลิกไปตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านอย.อย.อะไรนั่นแล้ว แต่ของของผมน่ะต่อให้ทำอร่อยแค่ไหนนั้นดูดูเหมือนว่าเขาก็ไม่พร้อมที่จะเอาไปขายเหมือนว่าโลกอีกใบที่อยู่ทางฝั่งนั้นต้องการมาตรฐานอะไรไม่รู้มากมายเต็มไปหมด อันนี้ผมก็ต้องบอกว่าเขาไม่เข้าใจจริงๆนะ คือในไทยเนี่ยผลิตสินค้าอาหารที่มันเก็บนานๆเนี่ยมันก็ต้องมีอย.ถูกไหมถูกแล้วผลิตจำนวนมากๆมีแพ็กเกจอะไรแบบเนี้ย คนไทยถามหาอย.อยู่แล้วนะถามหามาตรฐานอยู่แล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่ามุมมองของคนนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมมองที่ไม่เข้าใจจริงๆนะครับว่าคนไทยซีเรียสเรื่องนี้มากแค่ไหนนะครับเรื่องอย.เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของอร่อยนะเขาไปโฟกัสที่อร่อยอย่างเดียวเลยว่าของเขาทำได้ดีอร่อยแต่คนไทยไม่รับตั้งแต่ตรงนี้แล้ว แต่จะว่าไปถ้าเป็นของประเทศอื่นๆนะก็อาจจะไม่ใช่อย.ไทยหรือเปล่าอย่างน้อยๆก็อาจจะแค่คาดหวังเฉยๆว่าจะต้องมีมาตรฐานการผลิตที่ดีคือคนนี้ก็ไปโฟกัสเรื่องนี้ไปนะฮะ ไปไปมาในอีกมุมมองนึงนะครับก็มีการกล่าวถึงว่าในขณะที่ทางฝั่งไทยเนี่ยส่งอะไรมาขายได้หมดเลยขายอะไรให้กัมพูชาก็ขายได้หมดโอ้โหอันนี้คือก็เป็นการเปรียบเปรยนะพอเป็นฝั่งไทยนะครับโลกอีกใบที่ตรงกันข้ามคนไทยขายที่บ้านเขาขายดีมาก มีการกล่าวถึงในมุมนี้ครับว่าแต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เขายอมรับนะครับว่าคนไทยเนี่ยคนไทยบ้านเราเมืองไทยเราเองมีระบบ support ที่ครบวงจรมากกว่าอย่างที่ได้กล่าวไปในตอนต้นนะครับแล้วก็ประกอบกับการที่เขามองว่าแบรนด์ไทยเนี่ยมีความมีชื่อเสียงมีความเชื่อมั่นสูงด้วย มีการกล่าวถึงเจ้าของธุรกิจจากทางฝั่งไทยนะครับไม่ว่าจะมาจากทางสระแก้วหรือว่าจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับกัมพูชา เขาบอกว่าเห็นคนไทยหลายคนไปเปิดร้านในพนมเปญคือได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยเหมือนว่าสินค้าไทยตีตลาดเขมรแบบเต็มมือมากเพราะคนเขมรพร้อมจะจ่ายเพื่อของไทยด้วย อ่ะมันก็เป็นองค์ประกอบอะไรหลายอย่างประกอบรับกันเรื่องถัดมาครับมีการกล่าวถึงว่าสินค้าเขมรที่พอมีดีไม่แพ้ของไทย คือเขาก็บอกว่าบ้านเขาก็มีของที่มีดีนะครับ แต่ท้ายท้ายสุดแล้วก็ต้องขายกันในประเทศหรือไม่ก็หันไปตลาดเวียดนามบ้าง ลาวบ้าง จีนบ้าง เขายกตัวอย่างเรื่องนึงมาครับ อย่างเช่นผ้าไหมเขมร เขามั่นใจนะครับว่าผ้าไหมเขมรเนี่ยฝีมือดี แต่ว่าอาจจะติดตรงที่แพ็กเกจมันดิบไปหน่อย คือเป็นแบบบ้านๆอยู่อะไรแบบเนี้ย กาแฟเสียมเรียบหอมแต่ว่าไม่ได้มีแบรนด์ที่มันดัง เรื่องนี้เขาก็เปรียบเปรยนะครับว่า พอเป็นของไทยนะของที่มาจากไทยเป็นแบรนด์ชื่อดังเนี่ย กลับขายดิบขายดีได้มากกว่าตีตลาดได้กว้างกว่ามาก แล้วพูดถึงน้ำตาลนะครับจากสถานที่แห่งหนึ่ง เขาบอกว่าเขาทำน้ำตาลได้ดี แต่มันไม่มีตลาดขายส่งไปไทยก็ไม่สู้อีก รวมไปถึงสินค้าท้องถิ่นบางตัว แต่คนไทยก็ดันไปมองว่ามันไม่สะอาดพอ มันเป็นความเชื่อที่ เชื่อไปโดยอัตโนมัติมากๆอันนี้ก็กล่าวถึงในมุมนี้นะครับว่า คนไทยก็จะเชื่อว่ามาตรฐานการผลิตอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เท่าของที่มีอยู่ อย่างไรก็ตามนะครับถูกกล่าวถึงในเรื่องนี้ด้วยว่าโอ้โหคิดจะลุกเนี่ยมันสะดุดตั้งแต่ก้าวแรกแล้วเพราะว่าสินค้าหลายๆประเทศขออภัยครับหลายๆประเภทในไทยเนี่ย มันมีอยู่แล้วก็ครองตลาดอยู่แบบนั้นซึ่งแข่งขันได้ยาก สิ่งที่จะทำให้ชนะและไปขายในไทยได้คือต้องดีกว่าให้ได้ซึ่งมันเป็นไปได้ยากคือขนาดจีนเนี่ยยังทำไม่ได้เลย เรื่องนี้นะครับก็ถูกพูดถึงในมุมที่ว่าแม้แต่สินค้าจีนเองเนี่ยคนไทยก็ยังมีความอ่าไม่ได้เปิดรับสักขนาดนั้นก็จะบอกว่าโอ้ของจีนเหรออะไรแบบนี้แล้วภาษาอะไรกับของเพื่อนบ้านที่เป็นประเทศที่เล็กกว่ามากคือยิ่งไปกันใหญ่เลยคนไทยยิ่งไม่เปิดรับ มุมนี้ครับก็เป็นเหมือนความจริงที่เพื่อนบ้านเขาก็มองเห็นนะครับว่าคนไทยเนี่ยยังไม่รับของจีนแล้วนับภาษาอะไรกับเพื่อนบ้านเล็กๆอย่างกัมพูชา โดยถูกกล่าวถึงในมุมนี้ครับว่าเพราะคนไทยเชื่อมั่นในแบรนด์มากกว่าเชื่อในต้นทาง คุณรู้ไหมคนไทยเชื่อในอะไรคุณจะต้องเป็น made in Japan โอเคนั่นคือสิ่งที่คนไทยยอมจ่ายแพงได้ก็คือพูดง่ายผลิตจากญี่ปุ่นแบบเนี้ย คือถ้าเป็นของผลิตจากญี่ปุ่นคนไทยนี่พร้อมเปิดรับ made in China เหรอโอ้โหของเราขอลองดูก่อนแล้วกันอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับของจีนนะทุกวันนี้ส่วน made in กัมพูชา มันมีแต่คำถามขึ้นไปหมดเต็มหัวเลยว่าจะขายได้เหรอ มันไม่ได้ถึงขั้นลองเลยถามว่าจะขายได้หรือเปล่าด้วยซ้ำโดยเรื่องนี้นะครับก็ถูกพูดถึงในมุมที่ว่านี่คือความจริงที่ไม่ต้องแต่งเติมเลยเกี่ยวกับพฤติกรรมการซื้อของคนไทยคนกัมพูชายังไงก็ส่งสินค้าไปตีตลาดไทยไม่ได้อยู่แล้วแม้แต่จะเป็นสินค้าที่เป็นเฉพาะกลุ่มก็ตาม คุณจะเห็นได้เลยว่าแม้แต่จีนประเทศยักษ์ใหญ่ที่ตอนนี้คือครองโลกด้วยการผลิตใช่ไหมล่ะคนไทยนะยังเลือกซื้อของจีนโดยมีท่าทีที่ไม่ไว้วางใจอยู่เหมือนกัน คนไทยก็จะมีความแบบเอามาลองเฉยๆลองดูคือพอมันถูกมากๆก็ยอมที่จะลองได้ แต่ถ้าพบว่ามันไม่ดีก็จะไม่เอาอีกเลย ทั้งกลัวพังไวกลัวไม่ปลอดภัยกลัวไม่ได้คุณภาพถึงราคาจะถูกคนไทยก็จะมีความกังวลและนับภาษาอะไรคุณคิดดูว่าต่อให้กัมพูชาทำได้แบบจีนเลยนะผลิตสินค้าหลายๆอย่างได้แบบจีนมันก็ขายไม่ได้อยู่ดีแต่ไม่ต้องห่วงไม่ใช่ว่าเราอยู่อย่างโดดเดี่ยวเรามีเพื่อนร่วมชะตากรรมเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ต่างกัน เราไม่ได้ยืนอย่างโดดเดี่ยวเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคนลาว คนเมียนมาหรือคนบ้านเราเอง คือก็ไม่ได้มีแบรนด์ไม่มีการตลาดไม่มีอะไรเลย มันไม่สามารถไปอยู่ในใจคนไทยได้อยู่แล้ว เรามีเพื่อนบ้านที่เป็นแบบนี้ด้วยเหมือนกัน แต่เรื่องนี้นะครับก็มีในมุมที่โต้แย้งนะครับว่าแต่จริงๆแล้วนะคุณมองมุมเดียวเกินไปว่าคนไทยจะไม่เปิดใจมันไม่ใช่ ผมกลับมองว่าเป็นเพราะคนไทยมีทางเลือกเยอะมากกว่า คนไทยไม่ใช่คนปิดใจนะเท่าที่ผมสัมผัสมา แต่คนไทยนะถูกปลูกฝังให้เลือกสิ่งที่น่าเชื่อถือกว่าเสมอและแน่นอนว่า เรากำลังแข่งกับแบรนด์ที่น่าเชื่อถือมากกว่านั้นแม้แต่ Made in Thailand เอง นั่นคือสิ่งที่คนไทยก็ยังไม่ได้จะเปิดรับอย่างเต็มใจ นั่นคือแบรนด์ในประเทศตนเอง แต่ว่าเพื่อนบ้านนั้นรับไปหมดเลย แต่ว่าคนไทยมีทางเลือกสินค้าญี่ปุ่นยุโรปสารพัดจากหลายๆประเทศ มันก็เลยเป็นเรื่องของคำว่าความน่าเชื่อถือที่จะแข่งขันได้ในสังคมไทย มันต้องมาพร้อมกับแบรนด์ใหญ่รูปสวยรีวิวเพียบ หรือผ่านสื่อไทยมาแล้วทั้งนั้น ถูกกล่าวถึงกันต่อในอีกเรื่องครับว่า แต่อย่างไรก็ตาม ของจีนก็ยังต้องโปรโมทหนักนะ คุณลองดูนะ ของจีนน่ะก็ยังต้องโปรโมทกันหนักมากๆเพื่อที่จะขายในไทยให้ได้ ถึงจะเข้าไปอยู่ในไทยในใจคนไทยได้ แล้วของเขมรจะมีโอกาสแค่ไหน อย่าว่าแต่ของกัมพูชาเลยของจีนน่ะ ยังโดนคนไทยมองด้วยหางตา บางทีก็ไม่ใช้ด้วยซ้ำ เรื่องโทรศัพท์มือถือแต่ยิ่งเห็นได้ชัดเลย ในไทยภาพลักษณ์ขายของได้มากกว่าคุณภาพจริงด้วยซ้ำ สินค้าจากเพื่อนบ้านก็ไม่ได้แย่ แต่แค่ไม่มีโอกาสได้พิสูจน์เลย บางส่วนนะครับก็ให้มุมมองในมุมที่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยไม่กล้าจะผิดหวังด้วย ซึ่งมันก็คล้ายกับคนในกัมพูชาแหละที่ชินกับของไทย จนไม่กล้าที่จะไปลองของอื่น แน่นอนว่าในประเทศไทยก็เป็นแบบนั้นด้วยเช่นกัน มันอยู่ในวัฏจักรของตลาดแบบนี้แล้วไง อย่างเช่นถ้าของชิ้นนี้พังซื้อแล้วใช้ไม่ได้ คือคนไทยจะรู้สึกเสียเงินฟรี ก็คล้ายๆกับคนบ้านเราที่ไว้ใจต่อของไทยโดยอัตโนมัติ ถ้ากินแล้วท้องเสียใครจะรับผิดชอบอะไรแบบนี้ การบริโภคในไทยกับกัมพูชาคล้ายกันก็คือมันนำด้วยความกลัวประมาณหนึ่งหรือไม่ก็ความระแวงที่จะจ่ายไป จนสินค้าประเทศเพื่อนบ้านอย่าว่าแต่จะผ่านเข้าไปขายได้สบายๆเลย มันต้องปีนกำแพงที่ค่อนข้างสูงกว่าแบรนด์ระดับโลกเสียอีก จะว่าไปสิ่งที่เขาพูดมานะผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแบบนี้ในทุกๆประเทศนะ คือประเทศไทยนะมีเจ้าตลาดอยู่แล้วนะถ้าพูดง่ายๆไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เองเอาให้เห็นภาพชัดๆนะครับรถยนต์แล้วก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามันมีแบรนด์ไหนนะที่เป็นเจ้าตลาดที่ขายดิบขายดีไปที่ไหนก็เจอแบรนด์ญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยอะไรแบบเนี้ย จู่ๆจะให้มาเปิดรับแบรนด์เพื่อนบ้านผมเปรียบเปรยนะมันก็เป็นได้ยากอยู่แล้วแม้แต่ในกัมพูชาก็เป็นสิ่งนี้นะเจ้าตลาดก็คือไทยแหละ ขนาดว่าไทยแท้ๆเองนะครับสินค้าไทยแท้ๆเองไปตีตลาดญี่ปุ่นซึ่งเป็นเจ้าตลาดในเรื่องนั้นของไทยเนี่ยก็ยังยากเลย ทีนี้มันไม่จบตรงที่มีคนกล่าวถึงในมุมนี้นะครับว่า จากสิ่งที่หลายๆคนเล่ามานะครับที่พยายามจะส่งสินค้าไปตีตลาดไทยรู้ไหมว่า ของกัมพูชาขาดตรงไหนขาดภาพลักษณ์ที่ดูดีภาพลักษณ์ที่พรีเมียมตั้งแต่บรรจุภัณฑ์เลย จะเห็นได้ว่าเวลาคนกัมพูชาจะผลิตอะไรไปขายนะที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่ทำง่ายๆเล็กๆน้อยๆอาหารโน่นนี่นั่นบ้าง มันมักจะห่อด้วยถุงซีลแบบบ้านๆเลยมันเป็น feel แบบของดีแบบบ้านๆมากเลย ไม่มีฉลากบางทีไม่มียี่ห้อไม่รู้จักตั้งชื่อสินค้าชื่อยี่ห้ออะไรเลยไม่มีบาร์โค้ดไม่มีรีวิวในอินเทอร์เน็ตไม่มีคนดังในไทยแนะนำอีกมันก็เลยทำให้ยิ่งไม่น่าซื้อไปกันใหญ่แต่คนดูของเดียวกันที่อยู่ทางฝั่งไทยสิโหแค่ซองนะก็ต่างกันมากแล้ว เรื่องถัดมาครับมีการกล่าวถึงในมุมนี้ครับว่า ในขณะที่ไทยนะครับพอเป็นไทยเนี่ยจะทำทุกอย่างที่ข้ามไปกัมพูชาได้หมดเลยแต่นั่นเกิดจากมาตรฐานที่สูงกว่าอย่างเช่นพวกเรื่องสินค้าไทยที่มักจะมีทุกอย่างครบตั้งแต่โรงงานมาตรฐานระดับโลกระบบการตลาดที่ล้ำหน้าแพ็กเกจที่สวยงาม ไหนจะภาครัฐเองที่สนับสนุน เอส เอ็ม อี มากกว่าด้วยที่ให้ไปรุกต่างประเทศอย่างจริงจัง ดูเหมือนว่าไทยเนี่ยจะมีหน่วยงานเรื่องช่วยเรื่องของการส่งออกทำการตลาด ภาพจำสินค้าไทยในกัมพูชาก็เป็นเรื่องความน่าเชื่อถืออยู่แล้ว และมันเกิดจากตัวร้านค้าในกัมพูชาเองนี่แหละที่อยากจะได้สินค้าไทยเข้ามาขายมากกว่าแม้กระทั่งแบรนด์ในประเทศตนเอง ตรงข้ามร้านค้าในไทยคุณก็ต้องรู้ดีเนี่ยว่าเขาไม่ต้องการเลยสินค้าจากกัมพูชา คือถ้าไม่ใช่สินค้าทำกำไรได้ดีและขายดิบขายดีจริงๆคือแทบจะไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเอาแค่ลักษณะของร้านค้าที่รับไปขายของแต่ละประเทศมันก็สวนทางกันไปหมดแล้วร้านค้าในกัมพูชาน่ะมีแต่รับของไทยกันเต็ม ยังส่งท้ายกันด้วยเรื่องของกล้วยฉาบนะครับคือมันก็มีอีกมุมมองหนึ่งนะเขาบอกว่า คือมีคุณป้าคนหนึ่งในพระตะบองเนี่ยเขาทำกล้วยฉาบออร์แกนิกเขามั่นใจว่ารสชาติไม่แพ้ทางฝั่งไทยเลยทีนี้อยากส่งไปขายแถวสระแก้วก็คือคล้ายๆกับคนก่อนหน้าเลยนะว่าอยากจะขายไป ตามจังหวัดชายแดนนี่แหละเอาใกล้ๆนี่เลย สุดท้ายต้องหอบของไปฝากเพื่อนเอาไปขายได้แค่ริมถนนเท่านั้น ขายริมถนนได้เต็มที่แค่วันละสิบถุง เพราะมันไม่มีแบรนด์ไม่มีอะไรเลยคือ feel ก็ไม่ต่างจากหาบเร่แผงลอยไปหาขายทางฝั่งไทยแค่นั้นเลยมันไม่ได้เป็นสเกลในระดับที่ส่งไปขายตามร้านค้าส่งอะไรขนาดนั้น จนวันหนึ่งนะครับเขาบอกว่าสุดท้ายก็ต้องเลิกทำไปทั้งๆที่ของที่ทำออกมามันก็ดีจริงๆ แต่ว่าคนทางฝั่งไทยก็ไม่ยอมรับว่ามันดีได้ง่ายๆขนาดนั้น ผมก็สงสัยเรื่องนี้นะว่าคนทางฝั่งนั้นเขาไม่รู้จริงๆหรือว่าการทำกล้วยฉาบในไทยเนี่ยคนในท้องถิ่นธุรกิจโอท็อปอะไรง่ายๆเนี่ยตามสินค้าโอท็อปอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีมากมายนะตามร้านขายส้มตำก็ยังมีเลยคนไทยทำกันเองก็ได้นะแค่กล้วยฉาบ มันต้องแข่งกับสินค้าท้องถิ่น local จริงๆที่มันไม่ได้แปะแบรนด์อะไรด้วยซ้ำนะในไทยเองคนไทยก็ทำได้อยู่แล้วผมคิดว่าเขาไม่เข้าใจความต้องการของตลาดด้วยซ้ำนะเนี่ยแล้วเขาก็ไปมองว่าของเขาก็อร่อยไม่แพ้ของของไทยเลยแต่มันดันขายไม่ได้นี่แหละคือคำตอบว่าทำไมต้องรู้ก่อนที่จะลงทุนทำอะไรก็ตามแต่นะแล้วท่านผู้ชมนะครับได้ข้อคิดมุมมองอะไรจากเรื่องราวที่ผมเล่าในวันนี้บ้างไหมก็มาแสดงความเห็นกันด้วยนะครับทั้งหมดคือการเรียบเรียงเล่าในสไตล์ผมนะครับที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนบ้านถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้นะครับมาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะ วันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยเช่นเคยนะครับ ที่มุมซ้ายล่างแบบที่ผมใส่อยู่ เสื้อยืดแบรนด์ไทยนะใส่สบายมากนะครับ แล้วก็ประหยัดกว่าในห้างด้วยนะ ก็สามารถจัดได้ที่มุมซ้ายล่างนะครับ เสื้อยืดสีพื้นจริงๆมีให้เลือกหลายสีด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ